หาความยาวด้านของสี่เหลี่ยมคางหมูด้วยทฤษฎีพีทาโกรัสทำอย่างไรมาดูกัน
โอ้โหนะฮะข้อนี้นะฮะ จากรูปนะฮะเขาให้ AB มานะครับยาว10นะฮะแล้วก็ AC ยาว12นะครับBC ก็ให้มาแล้ว3เฮ้ยให้3ตัวนี้มาว่ะ เป้าหมายของเราก็คืออะไรครับอยากได้ AD นะครับอยากได้ AD นะฮะทำยังไงดีอะ AD สมมติว่าให้เป็น x แล้วกันนะก้อนนี้นะ AD นะ ข้อนี้เราจะต้องทำให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากให้ได้นะครับสามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไรนะ อ๋อ มันจะมีตัวที่ทำให้เป็นมุมฉากได้ก็คือตัวนี้ ปึ๊บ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 เนี่ยลากเส้นมาแล้วอันนี้คือ A อะไรนี่คือ B สมมติว่าเป็น BE แล้วกันนะฮะ BE AE เท่าไหร่ครับดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะดูสามเหลี่ยม A E B นะครับดูสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ ดูสามเหลี่ยมรูปนี้ รูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับถ้าลากเส้นมาปุ๊บนะ BE เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเอา ด้านนี้รู้ไหมเท่าไหร่ นี่ด้านนี้รู้ไหมเท่าไหร่รู้เพราะอันนี้เป็นเอาไป3เนาะทั้งหมด3เนาะ ทั้งหมดนี้ x นะอันนี้เหลือ x อะไร x ลบ3ไปเหลือ x ลบ3นะครับ พี่ทฤษฎีพีทาโกรัสบอกว่า ด้านไหนยาวสุดนะ ด้าน ตรงข้ามมุมฉากยาวที่สุดก็10กำลัง2เท่ากับอะไรครับด้านประกอบมุมด้านนี้ไม่รู้แฮะ ด้านนี้ไม่รู้ก็ให้เป็น BE แล้วกันฮะ BE ยกกำลัง2นะฮะมาบวกใครบวกกับ x ลบ3ยกกำลัง2นะฮะด้านประกอบมุมฉากยกกำลัง2บวกกันนะฮะเท่ากับ10กำลัง2นะ เราจะหาอะไรดีเอาเก็บไว้ก่อนเป็นสมการหนึ่งเก็บไว้ก่อนนะครับไม่รู้จะทำอะไรดูต่อมาครับดูสามเหลี่ยมเนี่ยมุมฉากตรงนี้ ACD ACD พีทาโกรัสเหมือนกันนะครับเนี่ยเรารู้ด้านนี้ด้านประกอบมุมฉากคือ x ใช่ไหม รู้ x อันนี้ด้านนี้ไม่รู้นะฮะเป็น C CD นะฮะ CD ไม่รู้นะครับ แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ12นะครับเอา12มาตั้งนะ12กำลัง2เท่ากับ CD ยกกำลัง2บวกใครบวก x ยกกำลัง2นะฮะเป้าหมายคือ x นะ อ๋อรู้แล้วนะฮะรู้แล้วเรารู้ว่า CD กับ BE เท่ากันไหม CD กับ BE เท่ากันนะครับ มันเท่ากันตรงด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันเนาะ ก็จับลบดีกว่าเอาสมการ1มาลบกับสมการที่2ก็ได้ นะ1ลบ2นะครับก็ตัวนี้หน้าตาเหมือนกันจับลบกันไป0นะฮะ เราลบกันนะฮะ10กำลัง2ด้านซ้ายลบด้านซ้ายนะ ด้านขวาลบด้านขวานะ x ลบ3ยกกำลัง2นะฮะมาลบกับ x กำลัง2โอเคนะครับ อันนี้100นะครับ10 10 100อันนี้144นะครับ144นะ อันนี้ x ลบ3กำลัง2ก็จะใช้สูตรได้หน้าลบหลังกำลัง2มีสูตรว่า หน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ก็ได้นะครับใช้พหุนามนิดหนึ่งนะ หน้าคือ x กับ x กำลัง2ลบ2คูณหน้านะฮะคือ x คูณหลังคือ3บวกหลังคือ3ยกกำลัง2แล้วลบกับ x กำลัง2อีกรอบหนึ่งโอ้โหนะฮะ โอเค อ๋อ x กำลัง2ตัดกันไปเปี้ยงหายนะครับเหลือติดลบนะ3 2เป็น 6x บวกกับ9อันนี้เท่าไหร่มาลบ44นะครับ ตัวนี้ย้ายสลับที่ดีกว่านะฮะย้ายสลับที่เอา x ย้ายข้ามไปบวกเป็น 6x 100เอา44ย้ายข้ามมาบวกนะฮะสลับกันไปนะครับ ก็เลยกลายเป็น50อะไรครับ53นะครับอ๋อ x เลยตอบ53ส่วนอะไรครับส่วน6นะฮะให้ตอบเป็นเศษส่วนใช่ไหม หรือจะเป็นจำนวนค่าก็ได้ถ้าไม่มีช้อยนะฮะก็6อะไร6 8 4 8 6 9 5 4เกิน68ดีกว่า48นะครับ48บวกอะไรได้53 48บวก5นะครับเศษ3เศษ5ไปนั้นข้อนี้จบนั่นเองโอเค